อย่าคิด
สวัสดีครับ
ตัวกัน บ่สั่นตายแท้
วันนี้เรามารีวิวรถสกูตเตอร์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้ใหม่มากเลย
ตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอ
เพิ่งเข้าวันนี้เองนะครับ
ตัวเฮาขอนไอจีนมเฟซบุ๊กถล่มทั่วลงบ่ฮู้เด้อ
รถใหม่ๆไมล์สามพันกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช้น้อยจริงๆ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับวันนี้
เขาเป็นมันจอย ถ้าห่วงชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเพียงใจเดียว
ล้อทองสวยมาก ยางเต็ม เหมือนรถใหม่ มีชิวหน้าแต่งให้ด้วยนะครับ ทรงสปอร์ต น็อตทองสวยๆเลย
ห้ามตัว
สภาพกริบมาก จอดอย่างเดียวครับ
ห้ามตัว
เบาะสวยนะครับ เดินด้ายแดง ทรงสปอร์ต X-Max โลโก้ทอง
ไปไม่ไหว
เครื่องเดิมๆนะครับ
จริงๆจะโดนจุดทิ้งฉันก็แทบจะตาย
มีโช้คหลัง Profender
สวย
ตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ ของแท้ ปรับได้ทุกจุดเลยนะฮะทั้ง rebound ทั้ง
ตัวแต่ก็ไม่ใช่ป่วย
compound
ต้องเธอไม่รวยอ๋อแต่มันใจได้
ดูจากราคาน่าจะประมาณหมื่นสองพัน
เด้สอง
หมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ของ Profender
เป็นมันฝัน
ลงมาทำ
คนที่เสีย
โช้ครถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ของดีแน่นอน
เธอพบกันว่า
แพงจริงครับ
ความหาให้ใจคุยยาก
ผมว่าน่าใช้นะ
เธอพบกันว่าในเรื่องตายแทน
สภาพสวยสะอาดมากเหมือนของใหม่เลย
เธอเบาเธอเบิดเธอตอบได้แค่โอเค
ดูสปริงดูขาตั้งครับ เนียบมากสะอาดสะอ้านเหมือนรถใหม่จริง
เด้อ
ไร้ริ้วรอยเลย
อย่าคิด
สีเต็มมากครับ
กัน บ่สั่นตายแท้เลยเธอ
น่าใช้ครับอันนี้ เบาะปาดมานิดนึงนะครับ ให้นั่งสบาย
เธอ
ด้ายแดงทรงสปอร์ต
นมเฟซ
เข้ารูปมาก
ทั่วโลกก็มีเด้อเพื่อเธอ
คอนโซลหน้าสวยครับ มีน็อตทองแต่งมานิดหน่อยนะครับ มาดูไมล์กัน คันนี้ สามพันสามร้อย เท่านั้นเอง เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เนียนมาก สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆครับ เพราะว่าเป็นท่อเดิม ตามสไตล์รถเดิมนะครับ เหมือนรถใหม่มากกว่าครับ ใครได้ไปก็คุ้มครับ ประหยัดเงินไปเยอะเลย เหมือนเดิมนะครับ รับประกันให้ สามสิบ วัน หนึ่ง เดือน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ เช็คระบบของเหลว ระบบไฟก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ รถเสียรถมีปัญหา เราดูแลให้นะครับ เรามีช่างคอยดูแลอยู่ เราทำพวก service ด้วยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โซ่สเตอร์ ยางมีครบครับ ของแต่งมีครบเลย สนใจคันอื่นสอบถามเข้ามาได้นะฮะ inbox เข้ามาคุยกันก่อน วันนี้ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ